Is he still there?
คุณยานิกอัดอีกหนึ่งตัวนะครับ วันนี้ ไม่ทราบว่าเล็กหรือใหญ่ เดี๋ยวมาชมกัน มาชมกันมาชมกัน ย้ายคันเบ็ดให้คุณยานิกหน่อย
No, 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 no.
อัดไปเลย อัดอย่างเดียว อินทรีอีกแล้ว อินทรีอีกแล้วครับท่าน แต่บัวไม่เชื่อมาดู
What do you think?
<laughs> มิสเตอร์นกมาดู มิสเตอร์นก มาแล้ว เตรียมตะขอหน่อย อย่าให้หลุดนะคุณยานิก อัดมา อัดมา ใกล้แล้ว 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 หัวเรือหน่อยคุณยานิก
Mm, nice fish.
ดูหน้าหน่อยสิปลาอะไร ดูหน้าคนอัดก่อน ยังไม่เห็นตัวเลย
Finger?
อินทรีอินทรี ค่อยๆ ใจเย็นๆ คุณยานิกใจเย็นๆ มาแล้ว มาแล้ว อินทรีอินทรีครับ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ
Whoa.
ตายแล้ว คุณยานิกอัดตายเลยตัวนี้ โอ้ย โอ้ย
Oh, bro.
โอ้ย big big
So damn big fish, man.
โอ้ย big fish big fish big big big.